สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โสเหล่นะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตบรรยากาศที่สถานีนะครับผมสถานีบขส.นางรองนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมใครที่จะ เดินทางนะครับไป กรุงเทพนะครับกับรถด่วน 99 นะครับผมก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมใครที่จะเดินทางไปกับรถด่วน 99 นะครับผม
เชิญเลยจ้า เอ้า
นะครับผม บรรยากาศที่บขส.นางรองนะครับ ก็มีรถด่วนบขส.รถสมบัติทัวร์บุรีรัมย์จันทบุรีนะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงเช้านะครับ นี่ก็ไปโคราชนะครับผมไปโคราช สุรินทร์ นะครับราชสีมานะครับออกไปแล้วนะครับที่บขส.นางรองนะครับผมก็เข้าใช้บริการที่บขส.นางรองใครจะไป ปราสาทประโคนชัยนางรองหนองกี่นะครับรถโคราชนะครับก็สามารถให้บริการได้นะครับผมไปแล้วนะครับผม นางรองนะครับผม นี่ก็เป็นสมบัติทัวร์นะครับสมบัติทัวร์สาย940ก็เข้าใช้บริการที่บขส.นางรองนะครับผม บรรยากาศที่บขส.นางรองนะครับช่วงนี้นะครับผม บริษัทขนส่งจำกัดนะครับผมด่วน99นะครับผมใครที่จะเดินทางกับด่วนบขส.นะครับผมก็สามารถสอบถามได้นะครับผม1490นะครับผมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมก็สอบถามได้นะครับผมกับรถบขส.นะครับผมวิ่งทุกวันนะครับผมใครที่จะเดินทางกับด่วน99นะครับ สมบัติทัวร์นะครับผม สาย940เราก็เข้ามาใช้บริการที่บขส.นางรองเหมือนกันนะครับผม บรรยากาศนะครับ นางรองนะครับบขส.นางรอง นะครับผม ก็มีหลายเส้นทางหลายสายนะครับ สาย285สาย926นะครับเนี่ยบุรีรัมย์นะครับผมก็ มีหลากหลายเส้นทางนะครับที่เข้ามา ใช้บริการที่บขส.นางรองนะครับผมก็ใครที่จะใช้บริการที่ นี่นะครับผมก็สอบถามข้อมูลได้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมบรรยากาศที่บขส.นางรองนะครับผม บรรยากาศ จะประมาณนี้นะครับผมบรรยากาศก็ที่นางรองนะครับผมก็ใครที่เข้ามานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง Station โสเหล่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ